ซูเราะห์มัรยัมอายะที่หกสิบห้าพี่น้องรู้ไหมว่าอายะเดียวรวมสามเตาฮีดผมเคยเกริ่นนำตั้งแต่ต้นแล้วว่าชัยคุลอิสลามบอกว่าเรื่องอะกีดะห์เรื่องหลักการศรัทธาอย่าได้เอามาจากฉันอย่าได้เอามาจากผู้อาวุโสที่มาก่อนหน้าฉันแต่ให้ท่านเอามาจากอัลกุรอานและซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและอิจมะจากคนในยุคซะลัฟนี่คือคำพูดของท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ใครก็ตามที่ฟังผมนะครับอันนี้ผมแนะนำนะซูเราะห์มัรยัมอายะที่หกสิบห้าพี่น้องรู้ไหมว่าอายะเดียวรวมสามเตาฮีดร็อบบุสสมาวาติวัลอัรฎ์วะมาบัยนะฮุมาฟะบุดฮุวัสตบิรลิอิบาดะติฮิฮันตะละมุละฮูซามียาร็อบบุสสมาวาติเป็นพระผู้อภิบาลแห่งชั้นฟ้าและพื้นพิภพร็อบบุญแปลว่าพระเจ้าผู้อภิบาลอันนี้เตาฮีดรูบูบียะห์วะมาบัยนะฮุมาและสิ่งที่อยู่ระหว่างทั้งสองก็คือชั้นฟ้าและพื้นพิภพคือคนภูเขาทุกอย่างฟะบุดฮุวัสตบิรลิอิบาดะติฮิท่านจงอิบาดะห์ต่อพระองค์วัสตบิรและให้อดทนเพื่อจะอิบาดะห์ต่อพระองค์เตาฮีดอะไรอูลูฮียะห์สองละฮันตะละมุละฮูซามียาท่านรู้หรือไม่ว่ามีอะไรที่จะเทียบเคียงพระองค์ได้มีชื่อใดจะมาเทียบเคียงเสมอเหมือนพระองค์กันนั้นหรือเตาฮีดอะไรอัสมาวะซิฟาตสามเตาฮีดอยู่ในอายะเดียวมาชาอัลลอฮ์